สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะมารีวิว การตรวจด้วยการตรวจโควิดนะคะด้วย Antigen Rapid Test Kit นะคะก็เป็นเจ้าตัวนี้เลยวันนี้เพิ่งไปซื้อมาจากร้านขายยานะคะเป็นตัวที่สามารถที่จะตรวจได้ด้วยตัวเองนะคะข้างหลังจะเขียนว่าสำหรับบุคคลทั่วไปสามารถใช้ได้นะ ตัวนี้เนี่ยซื้อจากร้านขายยาที่มีเภสัชกร ขายยาให้จริงๆนะคะเป็นตัวที่อย.รับรองว่าสามารถใช้ได้นะคะก็อุปกรณ์ในวันนี้นะคะก็จะมีเจ้าตัว Rapid Antigen Test Kit ตัวนี้นะคะแล้วก็มีถุงมือพอดีที่บ้านมีนะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้เนาะแล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะเดี๋ยวเรามาลองเริ่มใช้กันดูค่ะ ค่ะก่อนจะไปทดสอบโควิดกันนะคะทีนี้ ในกล่องเนี่ยค่ะเขามีคู่มือการใช้มาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าในคู่มือเนี่ยเขาเขียนอะไรกันบ้างเนาะก็จะติดมากับกล่องท้ายกล่องแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งกล่องก็จะมีคู่มือให้1ชุดติดมาอย่างนี้เลยอันนี้แกะออกมาแล้วอ่านไปแล้วรอบนึงเนาะ ในนี้นะคะจะเป็นภาษาไทยเลยจะมีทั้งหมด2หน้า นี้2หน้าเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ ในกล่องเนี่ยเขาก็จะบอกอุปกรณ์ที่บรรจุอยู่ในกล่องว่ามีอะไรบ้างแล้วก็วิธีการใช้ว่าต้องใช้อุปกรณ์ยังไงใช้ ขั้นตอนในการตรวจยังไงแล้วก็รวมถึงวิธีการดูแถบแสดงผลด้วยนะคะมันจะมี1แถบ2แถบขึ้น2แถบหมายความว่าอะไรขึ้น1แถบหมายความว่าอะไรหรือว่าไม่ขึ้นเลยหมายความว่าอะไรนะคะ ทีนี้ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลองแกะกล่องพร้อมๆกันเลยนะคะ ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาเราก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ โอเคค่ะ เพื่อความ สะอาด เรียบร้อยแล้วค่ะนี่เรามาลองแกะกล่องกันดู แกะไปพร้อมๆกันเลยนะตรงนี้จะมี รอยปะอยู่นะคะแกะแล้วนะ โอ้ยตื่นเต้นอะ โอ้ยตื่นเต้นอะ ทีนี้ มีข้อระวังอยู่อย่างนึงนะคะที่เมื่อกี้นี้เหมือนกับอ่านในคู่มือเขาจะไม่ได้เขียนไว้แต่ว่าไปลองดูในวิดีโอแนะนำที่เขาสอนวิธีการใช้กล่องนี้ยี่ห้อนี้เลยนะคะเขาบอกว่าก่อนที่จะใช้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นการตรวจโดยใช้น้ำลายเขาก็แนะนำว่า ให้พักจาก การดื่มน้ำการทานอาหารหรือว่าการสูบบุหรี่อย่างน้อยเนี่ย30นาทีนะคะอันนี้เราก็พักมาเรียบร้อยแล้วสักพักหนึ่งแล้วเนาะนี่นะคะในกล่องนี้ ก็จะมีคู่มือ อีกชุดหนึ่งเหมือนกัน อันนี้จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษ เนื้อหา มีภาษาฝรั่งเศสด้วยนะ เขาเขียน FR นะ โอ้ยมีหลายภาษาเลย นี่เต็มเลย นี่นะคะ มี2หน้าด้วยแบบนี้เลย เนื้อหาก็น่าจะเหมือนภาษาไทยที่เมื่อกี้นี้เราอ่านไปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นแถบทดสอบเนาะ หน้าตาคล้ายๆกับที่ตรวจตั้งครรภ์ น่าจะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะ แล้วก็ ข้างใน อันนี้น่าจะเป็นกรวยนะคะ อันใหญ่ๆนี้น่าจะเป็นกรวย แล้วก็ อันนี้เป็นหลอดใส่น้ำลาย หลอดบรรจุน้ำลาย แล้วก็เป็นฝาปิดนะคะ เขาบอกว่า ขั้นตอนในการใช้เนี่ยก็คือให้เราประกอบกรวย นี่ดูรูปตามเนาะ ให้เราประกอบกรวย แล้วก็สวมเข้าไปที่หลอด ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีฟลอยด์ปิดอยู่เนาะ ต้องแกะฟลอยด์ออกก่อน พอแกะปุ๊บก็ต้องใช้เลย อย่าแกะฟอยล์แล้วก็วางทิ้งเอาไว้นานนะคะ พอแกะฟอยล์แล้วก็ประกอบกรวยเนี่ยสวมเข้าไปที่หลอด แล้วก็บ้วนน้ำลายใส่ลงใน ให้ถึงขีด อ๋อ นี่จะเห็นว่า ข้างในนะคะมีน้ำเหลวๆใสๆเห็นไหม อยู่ด้วย น่าจะเป็นน้ำยานะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีเส้นนะคะ จางๆ อยู่เส้นหนึ่งเขาบอกว่าให้บ้วนน้ำลายให้ถึงเส้นนี้ เส้นที่กำหนดนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เอาจุกปิด ฝาปิดหลอดตรงนี้ จุกนี้ จุกใสๆนี้ปิดหลอดปุ๊บ แล้วก็ คว่ำ เหมือนกับผสมน้ำลายกับไอตัวน้ำยาเนี่ยให้มันเข้ากัน เขาบอกว่าประมาณทำอย่างนี้ค่ะ ประมาณ10ครั้ง แล้วก็เอาน้ำลายที่อยู่ในหลอดเนี่ยค่ะ หยดลงในแถบ นี้ประมาณ3หยด เสร็จแล้วก็รอประมาณ10นาทีถึงค่อยอ่านผลนะคะ แล้วก็วิธีข้อควรระวังก็คือเราจะไม่ทิ้งเอาไว้เกิน20นาที เราจะอ่านผลหลังจาก10นาทีทันทีเนาะ นี่ ตรงนี้เขาเขียนว่ารอ10นาทีนะคะ ไม่ควรอะไรล่ะ เดี๋ยว ไม่ควรอ่านผลหลังทิ้งไว้นานเกิน20นาทีนี่ ตรงนี้มีระบุเอาไว้ชัดเจนเนาะ ทีนี้เรามาเริ่มตรวจกันจริงๆเลยนะ ตื่นเต้นเนาะ เดี๋ยวขอพ่นแอลกอฮอล์อีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี้คู่มือเราอ่านคู่มือจนขึ้นใจแล้ว วางเอาไว้ข้างๆ แล้วก็กล่องก็ หมดแล้ว ไม่มีแล้วนะคะ หมดแล้ว วางไว้ พร้อมแล้วแกะเลย กรวยทำยังไงนี่ พับยังไงเนี่ย อ๋อ พับกรวย เดี๋ยว อ๋อ นี่นี่นี่พับแบบนี้นี่ พับเป็นรูปกรวย ชึบ ก็ ต้องเกิดการเรียนรู้นิดหนึ่ง ชึบ เฮ้ย พับแล้วนี่ พับได้แล้ว แนะนำว่า โอ้ย ยากอะ ไม่ถนัดอะ ใส่ถุงมือแล้วไม่ถนัดเลยอะ ก็ แนะนำว่าไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้นะคะ นี่ ได้แล้ว เป็นกลวยยัง เป็นกลวยแล้วเนาะ นี่เนาะ วางไว้ก่อน โต๊ะนี่เราเช็ดสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ วางได้ แกะปึ๊บ โอ้ นี่จุก จุกเอาไว้ปิด ตรงนี้ก็มีรูเล็กๆด้วยนะ วางไว้ก่อน ชึบ แล้วก็ หลอดนะคะ เห็นไหม นี่มีน้ำยาใสๆ แล้วก็มีเส้น เราต้องบ้วนน้ำลายให้ถึงเส้นนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะ มีน้ำลายพอจะบ้วนถึงเส้นนี้หรือเปล่า ต้องแกะอันนี้ออกก่อนนะ แกะแล้ว ชุบ ชา แกะเรียบร้อย เราก็เอากล้วยใส่ปึ๊บ แล้วก็บ้วนน้ำลายใส่ นะคะ เดี๋ยวภาพอาจจะไม่น่ามองเท่าไหร่ ขอปิดปากนี่นะคะ ถึงยังอะ ถึงยัง เดี๋ยว ยังไม่ถึงนะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกสักทีไหม อีกสักทีไหม ถึงแล้วยังอะ มันเป็นฟองๆอะ เอายังอะ เป็นฟองๆได้ไหม อีกหน่อยนึงก็ได้เนาะ น่าจะพอแล้วแหละ เนาะ น่าจะพอแล้วเนาะ มันไม่ค่อยมองยากจังเลยอะ ฮะ อีกสักทีไหม แต่ว่ากลัวว่า ถ้าเกิดว่าไม่นับฟองเนี่ย มันก็น่าจะถึงขีดแล้วนะ ขีดมันก็ไม่มีให้แบบตะปุ่มตะป่ำไม่เห็นเลยนะ อีกสักนิดนึงเนาะ เอาล่ะ น่าจะเยอะแล้วจะเต็มหลอดอยู่แล้ว เจือจางเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ว้ายกลวยเปื่อยแล้วด้วยนะวางไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็ปิดฝั่งไหนล่ะ ฝั่งนี้เนาะ ปิดจุดฝั่งนี้เนาะ ปิดให้แน่นนะคะ อึ๊บ อุ้ย ต้องใช้แรงนิดนึงในการกดนะ มันถึงจะ ลงแน่นนะ ต้องกดให้แน่นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำลายจะ หลุดออกมา เสร็จแล้วเราก็ เขาบอกว่าให้เขย่าขึ้นลง10ครั้ง 1 10 แถมได้ไหม <laughs> 11 แถมนะ ชอบแถมนะ ใจดี ทีนี้ โอ้ แล้วเราก็ถือไว้ก่อนนะ แกะแถบทดสอบค่ะ โอ้ จริงด้วยนี่ แถบทดสอบนี่ หน้าตา ข้างในมีอะไร อ๋อ ไม่มี เป็นแค่ซองกันชื้น หน้าตาคล้ายๆกับไอ้ที่ตรวจตั้งครรภ์เลยเนาะ เขาบอกว่าให้วางลงบนพื้นเรียบนะคะ วางค่ะ กล้องส่องเข้ามานะคะ อันนี้คือแถบแสดงผลนะ อันนี้คือช่องที่เราจะต้องหยอดน้ำลายใส่นะคะ เขาบอกว่าให้หยดน้ำลายใส่ประมาณ3หยดนะ เอานะ โอ้ย ไม่ออกอะ ออกแล้ว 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 เห็นไหม กล้องเห็นไหม 1 2 3แล้วก็รอผลนะคะ รอผลเขาบอกว่าให้จับเวลานะ 10 นาทีนะ เดี๋ยวเรา จับเวลาก่อน โอ๊ย นี่นะ 10 นาที 10 นาที ไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าหลังจากมาลองดูกันดีกว่าว่า วิธีการอ่านผลยังไง มันขึ้นมา1ขีดแบบนี้หมายความว่าอะไรนะคะ ค่อนข้างจะชัดเลยเนาะ C เส้นเดียวใช่ไหม เพื่อนๆช่วยดูหน่อย ใช่ไหม C เส้นเดียวเนาะ ชัดไหมคะ โอเค ทีนี้เรามาลอง อ่านผลกันดูนะคะ เขาบอกว่า ตรงนี้นะคะ โควิด-19 แอนติเจนลบ ถ้าลบเนี่ยจะขึ้น1ขีดแบบนี้ นี่เนาะ 1ขีดลบแปลว่าไม่ติดเชื้อ ไม่มีเชื้อนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นโควิด-19 แอนติเจนบวก บวกคือ 2 ขีดแบบนี้ C ก็ขึ้น T ก็ขึ้นแบบนี้คือบวก บวกคือมีเชื้อนะคะ คุณก็ต้องไป เข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไปเนาะ ทีนี้แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นอะไรเลย หรือว่าขึ้นแค่แถบ T แถบเดียวแต่แถบ C ไม่ขึ้น นั่นหมายความว่าไม่สามารถแปลผลได้คือ error ภาษาบ้านๆเราก็คือ error นั่นเองนะคะ เราก็ต้องเทสใหม่เนาะ อย่างที่บอกคือ ไอ้เจ้า Rapid Antigen Test Kit ตัวนี้นะคะ มันสามารถตรวจได้ ค่อนข้างจะแม่นยำนะ แต่ว่ามันก็ยังมี error อยู่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตรวจแล้วมันขึ้นเป็น 2 ขีด ทั้ง C ทั้ง T เนี่ยขึ้นเป็น 2 ขีดอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้เนี่ย เขาบอกว่าเราติดเชื้อ ทีนี้เราก็ต้องไปตรวจ RT-PCR เพื่อยืนยันผลอีกรอบหนึ่งที่โรงพยาบาล PCR เนี่ยก็จะเป็นการตรวจแบบ ละเอียดแม่นยำมากขึ้น ก็จะมีความน่าเชื่อถือน่าเชื่อถือได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะตรวจคร่าวๆได้เองที่บ้านเลย ไม่ต้องไป เสี่ยงตรวจที่ ตรวจ PCR ที่โรงพยาบาลนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็นำเสนอวิธีการที่จะตรวจเองง่ายๆที่บ้านโดยการใช้ไอ้ตัว Rapid PCR Test Kit ตัวนี้ ไม่ใช่ Rapid PCR สิพูดผิดแล้ว Rapid Antigen Test Kit นะคะ ตัวนี้สามารถที่จะหาซื้อกันได้ตามร้านขายยานะคะ ตัวนี้เป็นแบบใหม่ที่เพิ่งเคยเห็นเลยนะเนี่ย คือเพิ่งไม่ค่อยเห็นร้านที่ไหนเขามีขายนะคะ แต่ว่าจะมีร้านแถวบ้านอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ที่เขาเอาตัวนี้มาขายก็บอกว่าเป็นเจ้าแรกๆเลย เป็นตัวใช้น้ำลายในการตรวจ ค่อนข้างที่จะแม่นยำ ที่สำคัญคืออย.รับรองแล้วด้วยว่าสามารถใช้ได้ นะคะ นี่ขอยืนยันอีกทีหนึ่งว่าสำหรับบุคคลทั่วไปสามารถใช้ได้นะ เราไม่ได้ไปซื้อแบบทางการแพทย์มาใช้นะคะ นี่สำหรับบุคคลทั่วไปจริงๆนะคะ เพื่อนๆสนใจก็สามารถลองหา ตามร้านขายยาแถวๆบ้านดูนะคะ เราจะได้ไม่ต้อง ไปใช้ไอตัวปั่นจมูกให้มันเจ็บเนาะ ไอตัวปั่นบางที ถ้าเกิดเราปั่นเข้าไป ลึกไม่พอหรือว่าปั่นน้อยเกินไปเนี่ยผลมันก็จะคลาดเคลื่อนก็จะ error ได้ง่ายกว่านะคะ ใช้น้ำลายเนี่ย ง่ายสะดวกแล้วก็ไม่เจ็บตัวด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย